สวัสดีครับพี่น้อง มากางมองมื้อนี้ กางมองกับบ่าวเล็กครับ นี่มาหากางมองครับ ไปตีปลา บ่ได้ไปตีปลาพี่น้องมื้อนี้ บ่ว่างเลย นี่ 7 เซนครับ 7 เซนสองข้อครับ 9 เซนข้อหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ 7 เซนก่อน ใส่กลาง ค่อยสิใส่ 9 ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง มีสิมีปลาบ่ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เลยพี่น้องเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้แหน่ คนละไลค์ คนละไลค์ คนละแชร์ด้วยพี่น้อง เบิ่งไหมครับ เบิ่งไหม นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นะครับ ก็ไหม เนี่ยครับ กางที่นี่นะไป กางซื่อๆ ตรงนี้แหละ ไปพู้น แล้วก็กางยาวไปแล้วพู้น กลับขึ้นมาทางนี้พี่น้อง บ่แม่นมาครับ บ่มีคนถือกล้องให้ บ่ได้เอาโกโปรมาครับ เอาครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กกางมองก่อน กางมองแล้วค่อยว่ากันพี่น้อง มาพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ ใส่เส้นแล้วก็ยามกลับพี่น้อง มันถืกอยู่ ก็เลยยามกลับมาครับ ได้อยู่ประมาณจักโลกว่าๆ นี่ครับพี่น้อง ปลานิล ปลาตะเพียนครับ พี่น้อง ได้ฮอดปลาบู่ตัวนึงครับ นี่อยู่จักโลเลยนะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งปลาตะเพียนตัวนี้ครับ ฝ่ามือผม โอ้ครับ เต็มฝ่ามืออะไร เต็มฝ่ามือเลยครับ 7 เซนพี่น้อง เขาได้แต่หัวครับ รุ่นนี้ 9 เซนเลยครับ หลายตัวอยู่ ติดตามเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ เป็นจั่งใด ผมสิพยายามเดี๋ยวผมปวดขาครับพี่น้อง เจ็บขาอยู่เนี่ย เอาครับ รอลุ้นมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง มายามมองต่อเมื่อวาน เมื่อวานกางไว้ นี่สวยแล้วครับ ไปมายาม
แม่นครับ เบิ่งบ่าวเล็ก ยามไข่ยามมองครับ โอ้ย
มาถือเป็นแง่กันคักเติบเลยเว้ย
เอ้า
ฟังเข้าอีกดีกว่า ฟัง
เสียงหยังต่วมๆ ฮะ เสียงหยังต่วมๆ
ตรงกลางเขาน้ำใหม่ผมสูบน้ำ
มัน
บ่ถือ
หนาวมันมาเรียน
ปลาไปเยอะ
มันหนาวมันก็ไปวิ่งนี่แม็ก
ปลา อยู่วะ อยากกลับที่วัดอีกเลย
โอ้ยปวดปวดตัวอยู่เลย เนี่ยไปตอบมึงเนี่ยมาเลิกเนี่ยโอ้บ่แม่น
มึงบ่าวเล็กจะมองครับพี่น้องอึ๊บอึ๊บตั้งกล้องดีๆกัน บ่าวเล็กว่าบ่มีปลาพี่น้อง ในน้ำบ่มีปลามันจักมันสิไปไสอยู่ไสมันสิมี
เลี้ยงขาดเนี่ย โอ้ยกระโดดต่ำกูวะ
<laughs>
เงี้ยเหรอวะ
แม่นเหรอปลาโดมันอยู่นี่เด้
ลงอยู่แถวนี้แหละ
เออ ปลาโดมันมักอยู่ที่นี่แหละ โอ๊ยแสบตา เดี๋ยวซูมเอาครับ ซูมได้เท่าไหร่ ซูมได้สองเองเล็กเอ้ย คือปลานิลเราตัวนึง <laughs> โอ้มันไกลเว้ย
ทางอ้อมเลย
ย่างอ้อมไปพูดล่ะ
นี่ไหม
มันเห็นอยู่ เห็น ตาผมมันเป็นฝ้ามืดแล้วมันมองบ่เห็นมันเดินยากใช่ไหม ตามันเป็นสีควันน่ะ <laughs> ตามันเป็นหมอกมืดเลย เนี่ยเห็นบักเล็กยังว่าอยู่
เศร้า เนี่ยโอ้ยแสบว่ะ
เศร้าบ่ได้นี่ติ เมื่อวานก็แสบหน่อยหนึ่งเลยมาเชื่อมซ้ำอีกก็เลยแฮ่งได้แสบคัก แต้มที่สองมาแล้วครับ แต้มที่สอง เออ แต้มที่สอง เล็กมันยังมีแตนอยู่ไหมตรงนั้น เอ็งว่าสิเดินไปนั่นไหม ห่วย แนมบ่เห็นเด้ เอ็งว่าจะเดินไปทางนั้น ย่านถืกแตนตอดดีกว่า พี่น้องครับ พี่น้องค่อยถ่าลุ้นตอนหมู่เล็กขึ้นมาดีกว่าครับ มันไกล มันแนมบ่เห็น เดี๋ยวถ่าลุ้นทีเดียวตอนยามเสร็จครับ เป็นไงวะเล็ก โอ้ย คือมันไกลแท้ ถืกแดดพร้อมพุ้นนะ 9 เซน
ปวดมัดอยู่
ถืกปลาโดใหญ่บ่เล็ก 9 เซน
เมื่อใส่ผ้ามานี่ไว้นี่ ไอ้พ่อ เฮ้ย ใส่ผ้าเข้าไปนี่ ถืก
มีแต่ขอด
จะ 11 นี่แหละ
โอ้ 11
เฮ้ย ปลายังพันวะ ปลาปิ้นนี่เลย ปลาใหญ่
ใหม่ๆ รุดรวบปลาโดมันมาขอแบ่ง แม่นปลาโดมันมาขอแบ่งอันคนละครึ่งบ่ เข้าโครงการคนละครึ่ง ถืกปลาตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง เออ ตะเพียนใหญ่ หมุน หมุนเลยไหม
ตะเพียนหลายจัง มันน่าหลาย มันก็น่าติดสุยุเนาะ มีแต่ของตะนิ่งเท่านั้นแหล้วบัดนี้ อันนั้นถืกคัก ถ้าถืก มีเท่าใดถืกสุยุเลย
มันพันคักพันแน่แท้
ใช่ ติดไปสิล่ะ เอาขวดหอยจังซี่ล่ะ ขวดหอยมันก็
พันเป็นลูกปุ่มเป็นปุ่ม
ไปซื้อเขาก็แพงแม่มแต่ปิ้งเนาะ ยามปิ้งคือบ่แซ่บว่ะ
แพงอะ
ฮะ
แพงอะ
ซื้อนำไอ้ข้างทางแหม ตัวละ 60 70
<laughs> ซื้อเอาก็ซื้อเอามันก็ต้องแซ่บล่ะ
แซ่บคัก กินโอ้ยยอดก้าง มันมาปิ้งเอาแม่เอาก้างมาหลายคัก
หัวเหือก็บ่กิน หัวเหือก็เอาทิ้ง
เออ เออ ตัวละ 150 เนาะ ฮะ เฮ้ย ได้เนี่ย โยดิ โอ้ย คุณแม่น้ำมันอยู่ตื้นๆ เว้ย น้ำท่วมหัวดินี่ ท่วมบ่นี่
ท่วมจ้ะ
ท่วมมาแล้ว พักมันอยู่ข้างใต้พุ่นเนาะ
ถ้ารุ่นบ่าวเล็กตอนขึ้นก่อนครับ ฝากมา หลายบ่บ่าวเล็ก ไหนเบิ่งดู เท่าไหร่ 2-3 โล โอ้ หมานอยู่เด้พี่น้อง หมานอยู่เด้ หมานอยู่ หมานอยู่ เบิ่งบ่าวเล็ก มีแต่ตะเพียนตัวงามพี่น้อง ตะเพียนกับปลานิล บ่าวเล็กเจ็บขาครับ โอ้ ตัวงามเว้ย
โอ้โห ไม่หลงเยอะ ครับ มันจะเรียก
โอ้ มันจะแม่ใหญ่
ตะเพียนเก้าเส้นพี่น้อง
ไข่เต็มท้องว่ะ
ไข่
อี เอ๋ ถุงนี้มีแต่ปลานิล
ไปเยอะ โอ้ ได้กินอยู่ ได้กับข้าวอยู่
ไป เอาไปงมแหต่อบัดทีนี้ ครับพี่น้อง
เห็นบ่ ได้หน่อยจริง
มาแล้วพี่น้อง ยามมองมาแล้วเบิ่งนี่ ครึ่งกะละมังครับ นี่ครับ
ใหญ่
หลายเติบ
ลบบ่ทันหมดอยู่นี่ ยังสิไปอีกรอบหนึ่งอยู่นี่
แลงหมดแล้ว
บ่าย 3 หมดแล้ว
อ้าว คนไหนแม่นว่าเขามาลงป่า
ลงปลาอยู่นู่นน่ะ
บ่มีดอก มีแต่รุ่นนี้แหละนี่
พี่น้อง มื้อแลงเบิ่งอีกอยู่ครับ
ระวัง
เดี๋ยวมื้อแลงถ้าลุ้นอีกครับ มื้อแลงถ้าลุ้นอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มายามมองอีกแล้วครับ ยามกินค่ำ ข้าจะไปตีปลามา ตีปลาก็บ่ได้จักโต เพิ่งอ้ายเราบอกว่าเต็มเลย หาหม่องนั่งกันนะ
เอ้ย หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย
หนาวบ่
เย็นหำเด้อ
เย็นหำอีก
เออ
โอ้
โอ้
เอ้า อันนี้เก้าหรือเจ็ดพี่แม็ก อู้ ตัวใหญ่แฮะ ปาด พะยะ
โอ้ย บ่พอใส่หรอก
มันก็สิบ่พอใส่นั่นแหล้ว เอาแล้วนู่น
ง่ายกว่าเด็กเว้ย
กระสัง
เอา มึงดีกัน
ยัง
พี่น้อง พี่ พี่ พี่
จักเซนนี่ครับนี่ จักเซน
นี่ 7 เซน 7 เซน กอเงียง กอเงียง
กอเงียงอีก
พุ่น เบิ่ง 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 เห็นบ่นี่
ไหน เต็มเลย โอ้ มันมืดแล้วเนาะ ใครมายามมองยามนี่
เริ่มมืดนี่สิมาดิ
มื้ออื่นเช้าอีก มื้ออื่นเช้าแฮงแต่คักผมว่า ถ้าคืนนี้ปลามันวิ่งนี่ พรุ่งนี้เช้านี่คักเลยนี่ หลายอยู่ครับพี่น้อง ผมตาคอยเป็นตากล้อง ย่านเย็นหำ โอ้ หลายแท้
สามตัว
<laughs> หลุมปุ่มอยู่
เอาแม่นบ่ถือเลย ที่เขาเจ้าจานแฮที่เนาะ แม่น
แม่น
เขาเจ้าบ่ส่งเลย แค่ที่เอาที่หาเส้นละวัน ต่อกันปลากระหม่อม แล้วไหนๆ ก็ค่อยต้องเอาเนี่ยมาถอด
จักเด้อ อยู่แต่สิเอาแนวมาสอนนั่นล่ะ อ่ะ ถ้าเบิ่งมาพี่น้อง ถ้ารุ่นตอนเก็บปลาเสร็จครับ ว่าได้หลายปานใด
นะครับ พี่น้อง ได้ปลามาแล้วครับ เสร็จแล้วรอบค่ำ
ครับ แต่ว่าปิ้งไปทำตะเพียนทำ
ได้ถุงปุ๋ยอยู่ครับ เอารุ่นเบิ่งพี่น้องว่าได้จักโล ไป 4 โล
พอดีเลย
4 โลครึ่งครับ รอบนี้ 4 โลครึ่งดิ รอบบางเว็นน่ะบ่ได้ชั่งเนาะ
โอ้ เกือบ 10 โลนี่
รอบบางเว็นนี่ได้เป็นกระชังครับพี่น้อง ได้หลายเติบบางเว็น
มันเยี่ยวเนาะ ก็ถอดกางเกงออก แล้วก็นั่งตรงนี้เลย
รอบนี้ 4 โล
แล้วพอลุกขึ้นปุ๊บ
4 โล โอเคเบิ่ง
เดี๋ยวพี่แต้ม พี่แต้มหัวมันจะ
โอ้ พื้นบ่ว่าง
พี่แต้มหัวมันต่ำ
เขาตำน้ำพริกหนุ่ม
ไปผมไม่แจ้ง
ไหน
จังซี่แหละ มาเอา
รอบนี้ได้บ่หลายส่ำมื้อเว็นครับ
ทำหมด
พี่น้อง
เออ เฮ็ดให้เฮ็ดไปดิ
นี่ครับ เอา อย่าลืมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
แม่นบ่